First half ของบริษัทนะฮะ วาระที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็จะแบ่งเป็น2วาระหลักๆวาระแรกก็เป็นการรายงานทางด้านผลประกอบการทางการเงินนะฮะ ซึ่งผมจะเป็นผู้บรรยายนะครับส่วนวาระที่2จะเป็น ภาพรวมของธุรกิจของบริษัทในครึ่งปีแรกแล้วก็ในครึ่งปีหลังว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็แนวโน้มจะเป็นอย่างไร ส่วนนี้จะ ให้ทางคุณปากน้ำสารกุลจะเป็นผู้ให้ข้อมูลนะครับ หากท่านผู้ใดอยาก มีข้อสงสัยใดๆในระหว่างที่จะให้ข้อมูลก็สอบถามได้ตลอดเวลานะครับ ผลประกอบการของบริษัทนะฮะในครึ่งปีแรกนะครับโดยดูจากรายได้นะครับรายได้ของบริษัทในครึ่งปีแรกเติบโต 20% นะฮะ จะเห็นได้ว่าเรามีรายได้159ล้าน ในครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับเทียบกับปีที่ผ่านมา133ล้านเติบโต 20% อันเป็นผลมาจากสินเชื่อที่ขยายตัวนะครับทั้งสินเชื่อที่เป็น Factoring แล้วก็สินเชื่อที่เป็น Leasing แล้วก็ Hire Purchase นะครับอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้รายได้เติบโตก็เนื่องจาก อัตราดอกเบี้ยรับนะครับอัตราเรทนั้นสูงขึ้นด้วยนะครับ มาดูทางด้าน รายได้ของบริษัทส่วนใหญ่มาจากไหนนะครับผมก็ break down ให้ดูว่ารายได้ของบริษัทโดยรวมแล้วยังเป็นรายได้ที่มาจาก Factoring ซะส่วนใหญ่นะครับกว่า 80% นะครับเป็นรายได้ที่มาจาก Factoring ถ้าดูจากภาพนะครับก็จะเห็นว่าส่วนที่เป็นสีฟ้านะครับก็คือรายได้ที่เป็น รายได้ดอกเบี้ยของ Factoring นะครับ ส่วนที่เป็นสีม่วงอันนี้2อันรวมกันนะครับก็จะเป็นรายได้ของธุรกิจ Factoring นะครับก็คิดเป็นประมาณ 80% ส่วนรายได้ Leasing นะฮะที่เป็นสีเหลืองนะครับ เนื่องจากบริษัทเราเนี่ยได้เริ่มที่จะประกอบธุรกิจ Leasing อีกครั้งหนึ่งในเดือน สิงหาคม 2553 นะครับ ก็ทำให้รายได้ส่วนนี้เริ่มที่จะขยับมากขึ้นนะฮะจะเห็นได้ว่าในครึ่งปีแรกก็เริ่มที่จะเข้ามามากขึ้นนะครับส่วนนี้ก็คิดประมาณ เป็นรายได้ของรายได้รวมประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนรายได้ที่เป็นสีแดง สีแดงเข้มๆนะฮะก็เป็นรายได้อื่นๆฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกcommitment fee พวก ค่าเปิดวงเงินอะไรทำนองนี้นะครับ ดูทางด้าน ค่าใช้จ่ายโดยรวมนะครับ ค่าใช้จ่ายโดยรวมตรงนี้ ไม่ได้รวมต้นทุนทางการเงินแล้วก็ภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ เราก็ทำได้ดีนะครับปีนี้จะเห็นได้ว่าค่าใช้จ่ายโดยรวมเนี่ยลดลงไป 5% นะครับเทียบกับ เทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนนะครับ สาเหตุที่ลดลง 5% ก็เนื่องมาจากเรามี การกลับรายการหนี้สงสัยจะสูญนะครับซึ่งได้ตั้งสำรองเอาไว้ในงวดก่อนๆนะครับ มาดูทางด้านผลประกอบการที่เป็นกำไรนะครับ จะเห็นว่าบริษัทในครึ่งปีแรกทำผลกำไรได้ประมาณ54ล้านบาทนะครับเทียบกับปีที่ผ่านมาใน ไตรมาสเดียวกันประมาณ38ล้านนะครับหรือเติบโตประมาณ 39% สาเหตุหลักได้อธิบายไปแล้วว่าบริษัทมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับมีการกลับรายการค่าใช้จ่ายที่ได้ตั้งสำรองไปก่อนหน้านั้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นผลจากการเสียภาษีที่น้อยลงนะครับ มาดูทางด้านasset นะฮะ asset โดยรวมแล้วก็เติบโตประมาณ 30% เมื่อเทียบกับสิ้นปีของปี 2011 นะครับ สาเหตุที่โต 30% ก็เนื่องมาจากพอร์ตสินเชื่อขยายตัวมากขึ้นนะครับเพราะว่าพอร์ตสินเชื่อเนี่ยเป็นสินทรัพย์หลักของบริษัทนะครับซึ่งจะเป็นภาพถัดไปนะครับ จะเห็นว่าภาพนี้บรรยายให้เห็นว่าพอร์ตสินเชื่อเรา asset เราเนี่ย 100% เนี่ยจะประกอบด้วย ลูกหนี้การค้าประมาณ 90% นะครับส่วนอีก 10% ก็จะเป็น asset ที่เป็น สินทรัพย์ถาวรนะครับแล้วก็เงินสด นะฮะแล้วก็ deferred tax assets นะครับ เพราะฉะนั้นตัว 90% เนี่ย หลักๆของมันจะเป็นพอร์ตที่เป็น factoring ประมาณ 83% หรือลูกหนี้ที่เป็น factoring นะฮะ 83% อีก 17% หรือว่า 1% ที่เป็น hire purchase เนี่ยจริงๆ hire purchase กับ leasing ของบริษัทก็ถือว่าเป็นตัวเดียวกันเพียงแต่ hire purchase จะเป็น ดอกเบี้ย fix นะฮะแต่ leasing เราจะเป็น float เพราะฉะนั้นลูกค้าอยากได้ fix ก็เป็น hire purchase ถ้าอยากได้ float ก็เป็น leasing นะฮะตัวนี้ก็ประมาณ 17% ของพอร์ตของบริษัทนะครับ ภาพนี้จะบอกให้จะสื่อให้เห็นว่าบริษัทเนี่ยก่อตั้งมานานมากกว่า 21 ปีที่ผ่านมาเราเข้าตลาดเมื่อปี 2010 นะฮะอยากจะสะท้อนย้อนกลับไปปี 2008 ว่ามีเหตุการณ์กระทบบริษัทอะไรบ้างนะฮะในปี 2008 เนี่ยยอด factoring volume ที่เราทำได้เนี่ยคือยอดรับซื้อ invoice นะฮะพูดง่ายๆ factoring ก็คือการรับซื้อ invoice นะฮะ ในปี 2008 เราทำได้ประมาณ 17,000 ล้านนะครับ ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นตัวเลขที่ใช้ได้นะครับแต่เผอิญในปี 2009 เกิด Hamburger Crisis นะฮะยอดก็ drop ลงมา 14,000 ล้านนะฮะปี 2010 เริ่มดีขึ้นแล้วเพราะว่า เหตุการณ์ Hamburger Crisis ค่อนข้างเจือจางไปก็เราก็เริ่มดีขึ้นก็ได้ประมาณ 17,000 ล้าน ปี 2011 จริงๆ เราตั้งเป้า 2011 ทำได้ดี แต่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมอีกนะฮะ เกิด supply chain ลูกค้าเราส่งของไม่ได้นะฮะ ยอดรับซื้อ invoice ก็เลยน้อยลงในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะฮะ แต่ปีนี้นะครับ ปีนี้เราตั้งเป้าค่อนข้างดี เรากะว่าปีนี้ จะเป็น new high ของ factoring ของบริษัทนะครับ ครึ่งปีแรกเราก็ทำได้ประมาณ 10,000 ล้านแล้วนะฮะ ก็ลองคิดง่ายๆ ถ้า 2 เท่าก็น่าจะได้ 20,000 ล้าน ก็น่าจะ break even break highest ของบริษัทในปีนี้นะครับ เราคาดว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มากระทบ นะครับ เพราะฉะนั้นในครึ่งปีแรกของปีนี้ยอดรับซื้อ invoice นะครับ เติบโตประมาณ 19%เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนนะครับ ส่วนทางด้านoutstanding loan ที่เป็นของ leasing และ hire purchase เนื่องจากบริษัทเนี่ยได้เริ่ม relaunch คือเริ่มกลับมาทำธุรกิจ leasing และ hire purchase ในปี 2010 นะฮะปลายปี 2010 อีกครั้งหนึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่ได้ทำจริงๆจังๆเพราะว่ามันทำแล้วก็หยุดทำแล้วก็หยุด แต่พอปี 2010 เป็นต้นมาพอร์ตตัวนี้เริ่มขยายแล้วฮะเพราะฉะนั้น ในครึ่งปี 2012 เนี่ยเราขยายไปถึง 460 ล้านบาท เมื่อเทียบกับ 266 ล้านบาท ในครึ่งปีแรกของปีที่ผ่านมาก็เติบโตประมาณ 73%เราตั้งเป้าว่าจะเติบโตตัว leasing และ hire purchase ได้ไปเรื่อยๆนะครับ สาเหตุหนึ่งที่เราทำให้ factoring volume ของเราทำได้ดีก็เพราะว่าเรายัง maintain leadership คือเรายังรักษาเป็นผู้นำ ความเป็นผู้นำในธุรกิจ สินเชื่อ factoring ได้ดีนะฮะในปีนี้และคาดว่าในปีต่อๆไปนะครับ มาดูทางด้าน Key Financial Ratio นะครับ บางตัวที่จะสะท้อนให้เห็นว่าผลประกอบการครึ่งปีแรกของบริษัททำได้ดีอย่างไรนะครับ เราดู Net Yield Net Yield นี่เราคำนวณจากรายได้ที่เป็นดอกเบี้ยนะฮะ ดอกเบี้ยรับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมและค่าบริการ ของ Factoring นะฮะ รวมกันแล้วก็หักด้วย รายได้ที่เป็น ค่าใช้จ่ายที่เป็นดอกเบี้ยนะครับ จะเห็นว่า ตลอดปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2009 10 11 หรือว่าครึ่งปี แรกของปีนี้นะฮะ จะอยู่ที่ 8%ถึง 9%ซึ่งเป็นอัตราที่เราพอใจนะฮะ ดูทางด้าน gross profit margin ก็เช่นกันตัวนี้คือตัวเดียวกับ net yield แต่ว่าคำนวณเป็นตัวมูลค่านะฮะ ตัว gross profit margin ตัวนี้ก็สื่อง่ายๆ ก็คือสมมุติว่าดอกเบี้ยรับเรา100 บาท เราจ่าย ดอกเบี้ยจ่ายประมาณ 20 บาท เพราะฉะนั้นตัวเรายังมีกำไรอยู่ประมาณ 80 บาท เช่นกัน อันนี้ก็เป็นการสื่อให้เห็นว่าเรายังมี gross profit margin ที่ค่อนข้างน่าพอใจ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายที่เป็นพวก overhead ค่าเงินเดือนพนักงาน เพราะว่า main asset ของบริษัทนี้ก็คือพนักงานนะฮะ รายจ่ายตัว main ของบริษัทนี้ก็คือเงินเดือนของพนักงานซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ มาดูทางด้าน Net Profit Margin นะฮะตัวนี้เหมือนกับ Gross Profit Margin แต่ว่าหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่มีไม่แม้กระทั่งตัวภาษีเงินได้นิติบุคคลเราหักหมดแล้วเราจะดูว่า Profit Margin ของบริษัททำกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์ ก็เท่าที่ผ่านมาก็ยัง maintain ในอัตราที่น่าพอใจนะฮะ ยกเว้นในปี 2011 ซึ่งมัน drop ลงมาสาเหตุที่ drop ลงมาเนื่องจากปีที่ผ่านมาเนี่ย มีรัฐบาลประกาศลดภาษีจาก 30 เหลือ 23% เราเลยต้องตั้งค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้าไป8ล้านทำให้ตัวรายได้เราลดลง8ล้านจริงๆ8ล้านนี่เงินมันไม่ได้หนีไปไหนยังอยู่ในบริษัทแต่ในแง่ของการ report ทางบัญชี